มันเป็นลูก อีกลูกหนึ่ง 55L หนูไปเอาอีก 55L อีกอันหนึ่งมาดิ ใช่มันเป็นเขียนกระสอบขาวไว้ ไอ้นี่อยู่ในนี้อยู่ในนี้หนูดูในนี้สิ Panda 55L มีอยู่หนึ่งลูกวันนั้นตัดผิดพี่ มันมี Panda 55L ของฝากลูกค้าด้วยรอบนั้น นะคะ รอบนั้น 55L ลูกค้าเขาซื้อฝากไว้แต่ว่าเบิกบูกับแพนด้ามาอยู่ใกล้ๆกัน ใช่ไหมแพนด้า 5L ปะใช่ใช่
อุ้ยไอ้บอส
ตัดผิดก็เลยกลายเป็นลูก แกะลูกค้าลูกแกะ เดี๋ยววันนี้หนูปล่อยให้ มาดูทีละลูกนะอันนี้ล็อตใหม่ อันนี้ล็อตใหม่นะ ลูกค้า แม่ข้างบนบนมันจะมีแต่สวยๆแม่ดูข้างล่างก่อนพี่สาวหนูต้องทำความเข้าใจกับคนที่จะ CF 55L ก่อนพี่สาวคาดหวังอะไรกับงาน 55L 55L พี่สาวคาดหวังอะไรให้มันเป็นขอบล้วน หรือว่าคาดหวังให้ได้ไหมพรมบางที่เนื้อดีหน่อยแก่รับได้ไหมเนี่ยอ่ะแก่รับได้ไหมลูกค้าเพราะว่าช่วงนี้หนูจะเจอลูกค้าแบบลูกค้าใหม่มือใหม่เลยนะคะแล้วคือไม่เข้าใจงานไม่ได้ดูรีวิวดูรูปพรีวิวน้องๆเขาคัดแต่หัวไปไงพี่นะคะพอมีตัวแก่หรือตัวไม่ขอบอย่างเงี้ยพี่สาว ก็คือจะขอเคลมหนูกันหมดเลยอ่ะแม่หนูเลยต้องหนูอธิบายลูกค้าไม่ชัดเจนหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไง แม่
K55L
นะคะ ชี้แจงหน้าไลฟ์สดเลยนะ <laughs> ชี้แจงหน้าไลฟ์สดเลยนะหนูแบบหนูไม่ได้โชว์ลูกค้าให้ดูทั้งกระสอบหรือเปล่าหรือว่ายังไงอะไรยังไงบางทีหนูก็แบบเอ๊ะ งานมันไม่ตรงปก ลูกค้าดูปกไหนมาวะ <laughs> ลูกค้าไม่ดูรีวิวแอดพลอยหรอแม่ พอแอดพลอยจะให้ดูแบบทั้งสอบเลยนะแม่ดูก่อนโอเคไหมแม่ดูก่อนตัวนี้เท่าไหร่ยกสอบ 2,900 ค่ะลูกค้า ยกสอบ 2,900 นะ พี่สาว เราลองลูกค้าเอาไปแล้วอ่ะลองรีดลองทำความสะอาดมันดูก่อนนะคะมันยังไงอะไรยังไงเราลองแยกดูก่อน
แต่มันก็ใหม่มากเลยนะ
ใช่ของแพนด้าผ้ามันใหม่แพนด้าผ้าจะใหม่ลูกค้าคือถ้ามันมีติดแก่แต่มันไม่ได้ขาดไม่ได้เสียบางทีลูกค้าเขาขายแบบขายถูกได้ไงเขาก็ยังขายได้ตัวแก่10 บาท20 บาทลงตลาดได้แม่นะคะถ้าใครแบบไม่มั่นใจไม่ชัวร์เลยเปิดไปแล้วรับความเสี่ยงไม่ได้หนูแม่งไม่คนไม่แนะนำให้เอา 55L ไปเลยอะลูกค้ายิ่งสาวๆวัยรุ่นนะหัดลองขายเนี่ยพี่สาวเริ่มจากงานพวกงานสอบญี่ปุ่นหรือพวกเสื้อยืดหนูว่ายังจะดูแบบว่า เนาะ เพราะว่า 55L อ่ะบางคนมาด้วยภาพจำแบบว่าจะต้องเป็นขอบล้วนทั้งสอบนะแม่ขอบล้วนทั้งสอบหนูขายราคา29ไม่ได้ลูกค้าลองดูงานก่อนนะดูงานก่อน ไม่ได้เจอดราม่าป้ายแพนด้าหรอกเพราะว่าป้ายแพนด้าลูกค้ารีวิวดีรีวิวดีลูกค้าเข้าใจกระโปรง90โลไอจีมีนะ LW20 เอ้ย W08 มีนะ ลูกค้าเอาดูต่อหนูจะโชว์ให้ดูตั้งแต่หัวยันท้ายลูกค้า เอาดูนะดูทุกตัวเลย แม่ดูทุกตัว มันต้องโชว์ยังไงให้เห็นทรงว่าใกล้ใกล้จอแล้วมันดูเป็นตัวใหญ่ใช่ไหม เราไม่ได้ลง90โลใช่ปะโอเคพี่ปุ้ยเดี๋ยวหนูสร้าง90โลรหัสเดี๋ยวทำรหัสแป๊บหนึ่งเดี๋ยวหนูทำรหัสให้แป๊บหนึ่งนะ เราเหลืออยู่กี่ลูก90โลเดี๋ยวดึงให้2ลูกนะพี่ปุ้ยเดี๋ยวทำรหัสให้แป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวทำรหัสแล้วหนูดึงพี่ปุ้ยเลยก็ได้ นะคะให้มันสรุปยอดไปเลย 55L ซักอบสวยแล้วค่ะไม่ต้องรีดใช่ตีฟูอบธรรมดาก็ได้เพราะว่ามันเป็นแนวไหมพรมเนาะลูกค้าอบลมร้อนธรรมดาแล้วก็พับเลยเอาออกมาพับเลยนะลูกค้าค่ะตัวนี้คือ 55L ป้ายแพนด้านะ 55L ป้ายแพนด้าลูกค้าหมดแรงหรือยังคะอีกนิดนึงแต่ว่าได้อยู่
อันนี้น่ารักมาก
<laughs> นะคะอีกนิดนึงแต่ว่าได้อยู่ โอเคหนูดึงพี่ปุ้ยเลยค่ะ2ลูกแล้วก็ดู 55L ให้พี่หน่อยตอนนี้ลูกใหม่เหลือกี่ลูก นะคะมันมีขอบมีแต่ถามว่ามีแก่ไหมก็มีเหมือนกันพี่สาว
อุ้ยข้างหลังสวยมาก
อ๋อ ก็ไปคัดเอาเด้อขอคนแบบทำได้จริงๆอ่ะลูกค้าเจองานแก่แล้วไม่ตกกระใจอ่ะ เพราะว่าหนูบอกลูกค้าตลอดเลยว่ามันมีผสมแก่มันมีผสมแก่นะสำหรับป้ายแพนด้าพี่
มันรวม
มันรวม
มันรวมไว้
คุณปร้าอย่างเงี้ยมีนะ คุณปร้าอย่างเงี้ยมี
แต่แก่ของคนไม่เท่ากันนะ
บางคนอาจจะมองเป็นวินเทจ Y2K อยู่ที่ไม้แขวน
ใช่ ใช่ใช่บางคนแก่
เราแต่งตัวเป็นไหมเรา mix and match มังได้ไหมอย่างเงี้ยแก่ไปแล้วเราขายลงตลาดดีไหมอะไรอย่างเงี้ยลูกค้านะคะแม่หรือว่าวันนี้เราดูให้จบ ถ้าเรารับได้แม่มา F กับหนู 55L ทุกรุ่นเลยป้ายบูก็ประมาณนี้ป้ายบูจะออกขอบเยอะกว่านี้ด้วย ถ้าถามพลอยนะ ต่างกันยังไงกับป้ายบูป้ายบูอ่ะวัยรุ่นกว่า ติดแก่แต่ก็ติดน้อยกว่า
นี่อันนี้น่ารักมาก
แต่บางทีก็
เอาละอะไรใส่คะสีม่วง
ลูกค้าไปเปิดอ่ะ แล้วก็บอกหนูว่ามันแก่นะ แล้วบาปกรรมเป็นไหม <laughs> เชียร์ป้ายบูไม่เชียร์ขายแพนด้าละ <laughs>
ไม่แต่ป้ายบูสวยจริงนะ
แต่ป้ายบูมันสวยจริงนะเดี๋ยวถามแอดมินนะเปิดมาด้วยกันนะแม่หนูยังชอบป้ายบูมากกว่าเลยอะ 55L อะแต่ก็ชอบบางคนแต่ลูกค้ากลับชอบป้ายแพนด้ามากกว่าก็ต้องแล้วแต่คนขาย
ลูกค้าเชื่อมั่นไงแต่ว่าก็แพน่ด้าก็สวยนั่นแหละ
ใช แต่แพนด้าเขาก็สวยของเขา สวยตามท้องเรื่องของเขา แม่ดูให้จบก่อนเดี๋ยวหนูปล่อยรหัสนะประมาณกี่ตัว200 250ลูกค้า ประมาณ200 250ตัวประมาณนี้
อุ้ยแต่ล็อตนี้สวยจริงนะพี่พลอย
ใช่
แบบ
ฉันก็เห็นเมื่อวานฉันก็ไปนั่งกรีดดูอยู่กรีดชั้นผ้าดูอยู่คือหนูอ่ะพี่เวลาแอดมินนะเช็คผ้าหนูจะเช็คอย่างแรกคือชั้นผ้า
รู้สึกว่าขอบ
ใหม่ไหมชั้นผ้าเก่าไหมคือมันดูออกเลยถ้าเก่าอ่ะถ้าเก่ามาเป็นแก่คุณป้านะพี่มันจะเป็น feel แบบคุณป้าอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยทั้งตั้งอ่ะก็จะดูออกเลยว่าล็อตนี้ไม่น่าจะเลิศ
เนี่ยมันลุ้นอย่างเงี้ย นะแม่สวยนะ
ไม่น่าจะเลิศแต่อันเนี้ยหนูดูแล้วโอเคนะแต่ก็จะมีถามว่ามีติดแก่ไหมมีอยู่ดีพี่มีอยู่ดีเลี่ยงไม่ได้เลยเลี่ยงไม่ได้นะคะเลี่ยงไม่ได้แต่ก็พยายามบีบให้เขาเอางานแบบไม่ขาดอะ ใส่ให้นะลูกค้าเพราะถ้าเอาขาดขาดมาหนูก็ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วขาดเยอะเสียเยอะลูกค้าทิ้ง
แก่ดีกว่าเสีย
ใช่แก่ดีกว่าขาดทิ้งนะพี่แต่ถ้าใครอยากได้วัยรุ่นเลยแม่จ๋าลองดูรีวิวดูก่อนเนาะหรือว่าเราชอบแบบขอบก็ไปรอลุ้นตัวขอบเลยดีกว่าแม่ส่งวันพรุ่งนี้ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบวันนี้หนูเคลียร์ยอดไวอ่ะลูกค้าเคลียร์ยอดแบบที่มาเอาหน้าร้านเพราะวันนี้ลูกค้าหน้าร้านนัดมาเยอะแล้วก็ถ้าเกิดเคลียร์ไวก็ลาลามูฟอะไรเงี้ยอาจจะส่งให้ได้เลย นะคะอาจจะส่งให้ได้เลยลูกค้า นี่ ซูมให้ดูใกล้ๆก่อน ตีฟูเลย แนะนำให้ตีฟูนะคะพี่ๆเขาก็แนะนำเนาะตีฟูอบลมร้อนถ้าเกิดไม่ได้เหมากับทางโกดังให้ตีฟูให้อ่ะลูกค้าก็พี่สาวไปอบหยอดเหรียญเองได้เลยอบลมร้อนหยอดเหรียญพลอยแนะนำไม่ต้องใส่เยอะนะในตู้อ่ะพี่ใส่ผ้าแบบประมาณทีละ ถ้าตู้ใหญ่ก็ประมาณเคลียร์ครึ่งลูกก็ได้มันจะได้แบบ ปั่นไปให้มันฟู แล้วผ้ามันไม่แนบกับเหล็กเครื่องนะ
Forever 21 ค่ะ
ไม่แนบกับถังไม่แนบกับเครื่องพี่หนูจะโชว์ให้ดูทุกตัวนะลูกค้า 55L เนี่ยงานปรับเซียนมากเลยปรับเซียนทั้งโรงงานปรับเซียนทั้งลูกค้า <laughs> หดสปวด แล้วขายดีด้วยนะ ขายดีก็คือ ขายได้เยอะก็จะรับเคสลูกค้าเยอะคนเข้าใจก็คือแบบเอาไปเลยแม่นะคะสายเดี่ยวผ้ายืดพรีไปยังคะยังเลยค่ะพี่สายเดี่ยวผ้ายืดลูกค้าสายเดี่ยวผ้ายืดอ่ะเราต่อโปรล็อตใหม่ให้ด้วยนะคะพี่ต่อโปรล็อตใหม่ให้ด้วยนะคะ อยากให้ไปลองแล้วก็ใครที่รอสายเดี่ยวผ้ายืดงานญี่ปุ่นพรุ่งนี้เดี๋ยวเปิดจอง KWE นะคะพรุ่งนี้เปิดจอง KWE ให้
โปโลค่ะ พี่พลอยดูกันแล้ว
ใกล้แล้วลูกค้าใกล้จะหมดแล้วนะ ใกล้จะหมดแล้ว 55L ลูกนี้รหัส CF ค่ะ
ลูกรีวิวดอเด็ก25ค่ะ
ดอเด็ก25นะคะก้อนนี้ลูกค้าดอเด็ก25นะยังไม่หมดยังไม่ไปจนกว่าจะหมดหยาดหยดสุดท้ายเนี่ยมีขาดอย่างเงี้ยจะพยายามใส่ให้น้อยที่สุดลูกค้า มา
น่ารักเกิน
ลูกนี้ดอเด็ก25นะคะดอ
เอาค่ะ
โซเอาค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวอุ้ยมีชาด้วยเหรออันนี้โชว์ไปยัง โชว์ไปยังโชว์อุ้ยเพิ่งเห็นฉันเพิ่งเห็น
ถอดเลยเหรอ
คาวาอี้ถอดเลยมีอีกลูกหนึ่ง มีอีกลูกหนึ่งลูกค้าตัดผิด เดี๋ยวให้ดูอีกลูกหนึ่งนะคะอีกลูกหนึ่งอาจจะเป็นของล็อตที่แล้ว นะลูกค้าเขาซื้อฝากไว้แต่ว่าเอามาตัดผิดพี่จะตัดบูไปตัดแพนด้า ลูกค้ามาหน้าร้านซื้อบลู
เกิน
แต่มันวางอยู่ใกล้ๆใกล้ๆเหรอ 5L ลูกใหม่ตอนนี้เหลือ2ก้อนค่ะพี่ก้อนใหม่รหัส CF ยอยักษ์09นะ ใครเห็นงานแล้วคิดว่าโอเคเราทำได้หัวเราจะขายทำราคาก็ได้หางเราก็โหลดราคาลงมา10 บาท20 บาทเนาะลูกค้า เอาแบบที่เข้าใจงานแล้วเราไปต่อกับมันได้จริงๆอ่ะลูกค้าเอาได้เลย 55L อ่ะมันเป็นงานดังงานดังงานขายดีค่ะพี่ นะคะ เอาตามนี้เลยนะเดี๋ยวบูวันไหนหนูอยากมารัวบูให้สัก10 ลูกมากเลย บาปนักเลยนะบูอ่ะเวลาพลอยเปิดนี่แม่งโคตรสวยเลย <laughs> พอลูกค้าไปเปิดแล้วคือแบบมันแก่อีหยังวะเอาหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเหลืออีกลูกนึงใช่ไหม โอเคไปอีกลูกนึงเลยลูกนี้รถใหม่นะคะหมดแล้วพี่แล้วก็นอกจาก KWE ก็จะมีแพนด้านี่แหละที่ว่างานหนาวจ้าจะเริ่มมาน้อยแล้วลูกค้า <laughs> F แล้วโอนตั้งแต่ยังไม่เห็นงาน <laughs> ขอบคุณค่ะ ลูกค้าแต่จริงๆ